สวัสดีครับ f c ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ f c คลิปนี้ก็เป็นใบตรวจนะครับที่ f c ได้คอมเมนต์ขอกันมาเนาะเพราะว่าแอดก็ได้บอกให้เปิดทาง ให้ f c ได้คอมเมนต์ขอมากันนะครับ ก็ขอกันมาได้เลยนะครับ ยังมีให้ f c ขอกันอีกหลายฉบับอยู่นะครับ ที่ f c ได้เคยชงกันมาก่อนหน้านี้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าแจ้งข่าวว่า แอดได้ลดจำนวนในการซื้อนะครับ เพราะว่า ใบตรวจขึ้นราคานะครับแอดก็เลย ซื้อมาเท่าที่ทุนแอดพอจะมีซื้อมาได้ ก็ลดไป ห้า ฉบับนะครับ ที่ on air ประจำสามฉบับ แล้วก็ ใหม่สองฉบับ ก็เท่าว่าหายไป ห้า ฉบับนะครับ ที่หายจริงๆคือ สาม ฉบับที่ on air เป็น สิบสี่ อาจารย์ดัง ก็จากต่อไปนี้ไปจะไม่มี สิบสี่ อาจารย์ดังให้ f c ได้รับชม แต่จะเหลือประมาณ สิบ อาจารย์ดังหรือว่า สิบเอ็ด อาจารย์ดังก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าฮีโร่ ทางร้านก็บอกว่าไม่มี ไม่รู้เหตุผลคนใดถึงไม่มี เลยจะจะของที่เขาขายให้ประจำให้แอด เขาบอกเขาจะเข้ากรุงเทพเอง จะเข้าไปดูด้วยตัวเองว่า เหตุผลคนใดถึงไม่มี ก็จะพยายามหาถ้ามีก็จะหามาให้ เพราะแอดได้จ่ายตังค์จองไว้แล้ว ถ้ามีเขาก็จะเอาไว้ให้แอดแน่นอน ก็ขอภาวนานะครับ ให้มี f c จะได้ดูกัน ถ้าได้ฮีโร่ไหมหนึ่งฉบับก็จะแน่นขึ้นสำหรับการ วางตัวเลขนะครับ หวังว่า f c คงจะรอคอยกัน แล้วก็ ภาวนานะครับ ช่วยกันภาวนาว่า ขอให้ใบตรวจฮีโร่ อ่า มีแล้วก็แอดได้มารีวิวให้ f c ได้รับชมกันเนาะบอกเก่ากันประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคิวของจักรเพชรใบเขียวนะครับที่ f c ได้คอมเมนต์ขอกันมาตามคิวก็อย่างที่บอกตามคิวนะครับ เดี๋ยวถัดจากนี้นะครับ น่าจะเป็นลูกทุ่งกรองยาว เพราะว่า f c ขอต่อมาจากจักรเพชรนะครับ ก็ตามคิวก็เช่นกันขอกันมานะครับ จักรเพชรเสร็จนะครับ แล้วก็ตามโดยสูตรแอดแล้วก็จะเป็น ลูกทุ่งกลองยาว แล้วก็ ฉบับไหนที่ยังไม่ได้ขอมาก็คอมเมนต์ขอกันมานะครับ เอาก่อนอื่นจะไปกันยาวๆมาดูตรงนี้ก่อน เหมือนกันทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ทำความเข้าใจตรงกันเนาะ f c อ่าตรงนี้นะครับคำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ขอพี่น้อง f c สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เนาะอ้าวเสร็จเรียบร้อยไปกันต่อไม่ต้องเสียเวลากันมากมาย ตรวจทานงวดที่ผ่านมาก่อน จักรเพชรใบเขียวนะครับ นี่ เนี่ยตรงเนี้ยที่แอดไปทำสิบสี่อาจารย์ดังนะครับทีนี้เราก็มาดูกันมาตรวจทานออกนะครับแอดเขียนก่อน อ่าหก เก้าหก หกหนึ่ง นะครับหกหนึ่ง อ่างี้ แอดก็จะตามไปด้วย ตัวเลข ปากกาสี ก็จะเด่นขึ้นนะครับ อาจจะเด่นขึ้น ตามนี้ ปืด อ่าปืด อ่าปืดนี่เห็นชัดเด่นแจ๋วเลยนะ f c อ้าวมาดูตรวจกัน เข้าเก้าครับแอดหมายเจ็ดกับหนึ่งเอาหนึ่งเข้าอยู่ครับ หนึ่งเข้าอยู่เก้าเข้าไม่ได้หมาย ก็เข้าหนึ่งกับเก้าในห้าตัวนะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะ ส่วนตรงนี้ผิดนะครับผิดเลขโชคลาภไม่มาทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ ก็เข้า เก้ากับหนึ่ง เอางวดใหม่มาเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลากันละนะครับงวดใหม่ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับนี่ ที่จะออก อ้าวทำไมก็ให้เจ็ดกับแปดเหมือนตัวเดิมเลย แต่ในวงกลมนี่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ไม่เปลี่ยน อ่านี่ครับ ไม่เปลี่ยนเหมือนกันเลยนะครับเจ็ดแปดเนี่ย เออนะครับเอ้าไม่เป็นไรก็อาจจะมั่นใจ แอดก็ยังมั่นใจเจ็ดนะครับเนี่ย มีสิทธิ์มาสูง เจ็ด หก นะครับเก้าอ้าวตามนี้ ส่วนห้าแอดก็มั่นใจเอาอีกตัวนึงเออเหลือแปดไว้ตัวนึงให้ f c แต่ที่แอดชอบมากๆคือห้านะครับแต่ว่า อย่างที่แอดบอกทำไอ้สามสูตรชนพิเศษคูณสอง ตำแหน่งเลขห้าไม่เคยมาสักงวดนะครับ แอดก็เลยมองว่าเจ็ดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มาสูงและตามมาด้วยหกนะครับ ถ้าจับชุดก็จะมี หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้าแค่นี้เอง f c นะครับยืนเก้าไว้นะ โดยเฉพาะเก้าหกเก้าอย่าทำเล่นไปนะ f c อย่าทำเล่นไป นะครับ มีสิทธิ์มานะครับมาซ้ำ มาแล้วมาอีกนะครับ อย่าทำเผลออย่าทำเล่นไป แอดจะบอกไว้ เก้าหกหกเก้านะครับ อย่าเผลอทีเดียวเพราะกองสลาก ยุคนี้นะครับ ชอบทำอะไรที่คนอื่นคิดไม่ถึงคิดไม่ทันโดยเฉพาะชาวบ้านอย่างเรานะครับ ชอบย้อนสอน เออ ทำไมซ้ำ ก็ออกเบิ้ล ทำไมเบิ้ลก็ออกซ้ำอย่างนี้แหละนะครับประมาณนี้เลขเดิมๆนี่แหละนะครับสำคัญนัก ดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปวางใจเก้าหก นะครับเก้าห้าสวยมากเก้าเจ็ดก็งาม เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเก้าไม่มาก็ หกเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าหก ประมาณนี้ถ้าเก้าไม่มานะครับตัดเก้าออกไปก็จะเหลือ เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดหกห้าห้าหกอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ ถ้าเก้าไม่มาในแอดมองอยู่ชุดเดียวเลยคือเจ็ดหกหกเจ็ด เอฟ ซี นะครับ เจ็ดหกหกเจ็ด และแอดมองบนด้วย ถ้าถ้าห้ามาจะมาล่างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เจ็ดกับแปดแอดก็มองว่าเจ็ดเพราะก็เจ็ดมาชนอ๋อเจ็ดกับแปดชนกันหมดเลย นั่นมาหนึ่งตัวชนสองตัวนี่มาหนึ่งตัว แล้วจะต้องมาเจ็ดด้วย อบอก เอฟ ซี ว่างี้แล้วกัน ถ้ามาเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดเก้า หรือเจ็ดหกแค่นี้หรือเจ็ดห้านะครับมาดูกันสามชุด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้า ถ้าเจ็ดมานะครับเอาเอาตัวชนเป็นหลักแล้วกัน ถ้าแปดมาก็ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าเออตามนี้นะครับ เออเอา ต่อนะครับต่อ ต่อ คลี่ออกมานะครับคลี่ออกมาแล้วแอดก็ ขออนุญาต เอฟ ซี อ่านี่ครับ อ่าถอยหน่อย อ่า จะได้เห็นกันทั่วถึงนะครับ แอดก็จะคลี่ใบเก่าแล้วก็เขียนเลขที่ออกให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ ออกก็คือ หก เก้า หก หก หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยปากกาสี หก เก้า หก หก หนึ่ง ชัดแจ๋วเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันตรวจทาง เข้าหกอ๋อเข้าหกเข้าหนึ่ง เอฟ ซี เห็นไหมครับแอด mark ห้า mark หนึ่ง mark หก มาเต็มเต็ม เอฟ ซี โอ้ เยี่ยมมาก แต่แอดไม่ได้ซื้อดูสิเวลาซื้อ เอาสองมาจากไหนไม่รู้ เอฟ ซี เอ้ยแอดซื้อเกี่ยวกับสอง ดวงแอดอ่ะ เออ ก็แปลกคนเหมือนกันนะครับ ตอนซื้อจริงๆมันดนจิตดนใจซื้อตัวผิดทุกทีเลยแล้วก็บอก เอฟ ซี ผิดอีกต่างหาก <laughs> เอามาดูงวดต่อไปงวดหน้างวดนี้ ศูนย์หกครับเด่นสุดแล้วก็หนึ่งสองแปดเก้าเด่นรองนะครับ หกหน้าสน นะครับ อ่าหกสอง หกเก้าครับนี่ก็อย่างที่แอดบอก f c นะครับหกสองหกเก้า อย่าเผลอนะครับเผลอเข้ามาทันทีโดยเฉพาะเก้าหกหกเก้า บอก f c ว่างี้แล้วกัน นะครับแอดมี คล้ายๆมีเส้น ว่าจะมาตัวเดิม ใน f c เก้าหกหกเก้า เดี๋ยวค่อยดูกันแอดจะเส้นผิดเส้นถูกนะครับเอาต่อ นะครับเทพไขให้โชค เทพไขให้โชคงวดที่ผ่านมา หก เก้าหก หกหนึ่ง ชัดแจ๋วนะครับ เข้าเก้าเนี่ย ตรงนี้ผิดหมดเลย นะครับเข้าเก้า อ่านี่ นะครับ อ่าของใหม่ สามเจ็ดศูนย์สอง แอดมาร์กเจ็ดแน่นอนนะครับไม่เปลี่ยนใจ ส่วนระหว่างศูนย์กับสองเนี่ยแอดมองว่าสองนะครับ แอดมองว่าสอง ศูนย์ก็สวยนะครับแต่เอามองสองครับเอาสามก็ดีเอาเอาสามอีกตัวนะเอาหมดเลย นะครับสามเจ็ดสองเหลือศูนย์ไว้ตัวนึง ตามนี้ มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ พ่อใหญ่ให้โชคนะครับกุมารทองให้โชคลาภด้วย อ่าตรงนี้ของเก่าดูก่อน หก เก้าหกหกหนึ่ง โอ้ มาเต็มเต็ม f c เห็นไหมครับแอดมาร์กหกกับหนึ่งนะครับ แล้วมา mark เจ็ดด้วยเจ็ดไม่มา นี่มาหกแล้วก็มาเก้าเดี๋ยวไม่ได้ mark โอ้โหสุดยอด f c แม่นแท้ตอน mark ตอนซื้อไม่เอาซะงั้น นะครับ แอดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ อ้าวนี่ พ่อใหญ่ให้โชคแม่นแท้ เอาของใหม่มาดูครับ พ่อใหญ่ให้โชคจะแม่นอีกไหม เอาให้แอด mark ไว้ก่อนนะครับ เก้า สองนะครับ ตามนี้ นี่หกนี่ที่แอดชอบเขาว่าดับแต่แอดว่าเด่นนะครับนี่เด่น เด่นนะครับไม่ดับ นี่ดวงเด่นหกนะครับ ดวงเด่นหก หกเก้าหกสองอ่าแค่นี้ เอาพลิกครับพลิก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 ดูด้านในกัน ปื๊ดอ่าตามนี้ นี่ตรวจทานก่อนนะครับ ตรวจทานก่อน หกเก้าหก หก เก้าหก หก หนึ่ง นะครับโอเคเห็นอยู่นะครับเห็นชัดอยู่เอาเห็นชัดอยู่แล้วไปเลย หนึ่งเข้าอันนี้หลักร้อยเขานี่แอดไม่ได้มองเป็นหลักร้อยนะครับแอดมองเป็นสิบหน่วย เอาเข้าหนึ่งไปเข้าเก้าไป นะครับ มีไหมหกหนึ่งอ้าวนี่แอด mark หกหนึ่งด้วยเห็นไหม นี่ แอด mark หกหนึ่งด้วย f c แล้วก็เจ็ดหนึ่ง แล้วก็มาจริงๆเออแต่แอดเวลาซื้อไม่เอา แล้วก็ติดกันเลยหกเก้าเก้าหกนะครับไม่ได้ mark แต่มานะครับ แม่นครับแม่นแม่นแม่นจักรเพชร แม่นมาก ยอมรับอ้าวมาแล้ว อันนี้มาดูอทักษิณนะครับมีไหมหกหนึ่ง หกเก้ามีหกเก้านะครับ เก้าหก แต่ไม่มีหกหนึ่ง ก็ยังเข้า ส่วนออมสินให้สองสามสี่ห้าหกแปด แอด mark สองห้าหกก็เข้าหก หนึ่งตัว แอดชอบหกมากๆกว่าที่แล้ว เออแต่ว่าท้ายสุดโค้งสุดท้ายไปเอาสองเฉย เออยังงงตัวเองนะครับ เอาเรียบร้อยมาดูของใหม่ครับของใหม่ของใหม่ของใหม่ อ่าปองทัวร์ โอ้ยวันนี้มาหกตัวเลยเขาบอกหลักร้อยนะครับแต่แอดมองสิบหน่วย นะอันนี้คิดเป็นครบบนครบล่างได้เลยนะครับหกตัวเนี่ย อ้าวแอดจะ mark ละ หก ห้า นะครับสาม อ้าวแอด mark สามตัวสามห้าหกครับ สามห้าห้าสามแอดก็ชอบมากนะครับ อ่าหรือจะเป็นสามหกหกสามก็สวยอีกนะครับ อ่าตามนี้ ส่วนชุด โอ้ย ไม่มีตัวชอบเลย ชุดไม่มีตัวที่แอดชอบเลย เอฟ ซี เอาพอที่จะมองได้นะครับเอา เอาไม่เอาเลยนะครับ ส่วนอทักษิณนะครับอทักษิณ มีชุดที่พอจะมองได้ไหม ไม่มีเลย เอฟ ซี เอาออมสินเจ็ดกับเก้าแอด mark เจ็ดอยู่แล้วนะครับเอาเก้าด้วยเอา จับกับสอง จับกับสาม เจ็ดสามเจ็ดสองเก้าสามเก้าสองตามนี้ อ่าชอบมันแอดก็จัดหรือชอบแตกต่างจากแอดก็จัดไปชุดไหนก็นะครับ ถอยมาครับถอยมา ดูดีมีโชคงวดที่ผ่านมาเขียนก่อน หก เก้าหก หกหนึ่ง นี่แอดมาร์กสองหกหนึ่งแล้วก็เข้าหกหนึ่งเลยนะครับ อ่า เก้าไม่ได้มาก็มา ห้าตัวเข้าสาม มาดีครับงวดนี้ไม่ธรรมดาจริง มาดี อ่าโอเคครับ เข้าไป งวดใหม่ ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ดนี่แหละ อ่าตอนนี้แอดว่าน่าจะชอบสุดลองมาก็สาม สองอ้าวตามนี้ นะครับ เจ็ดสามเจ็ดสอง สวยทั้งคู่นะครับ เอาต่อมานะครับที่เขาบอกว่าไม่น่าจะมาก็คือไม่มี เอามาดูกันนะครับเนี่ยตามนี้ f c ชอบดูก็อาดูกัน แต่แอดไม่เชื่อนะครับ f c เชื่อก็ดูกันถอยมานะครับ นี่ บอกเบิ้ลไม่น่าจะมาแปดแปดเจ็ดเจ็ด ห้าห้า อ่าก็เหลือหกหกจุดเดียวถ้าจะมาได้เบิ้ล <laughs> อันนี้นี่อีกอ่ามาดูนะครับ ตามนี้เลขที่ไม่น่ามาเขาบอกงั้น เลขดับเลยนะเขียนว่าดับเลยเนี่ยดับบนล่าง เอาดูเอา สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เลขร้อยหนึ่ง แล้วก็เลขมีต้องมาศูนย์หนึ่งสองเจ็ดก็เจ็ดอยู่แล้วตัวเดียวเลยเอาแอดมาร์กตัวเดียวเลยเจ็ดนะครับ ตามนี้ ส่วนหน้าเลขล็อกโคดแม่นนะครับ ล็อกโคดแม่นเอามามองที่เจ็ดแล้วกัน นะครับเจ็ด เจ็ดหกครับชุดเดียว หกก็หกเจ็ดครับอ่านี่ ห้าเนี่ยแอดชอบมากแล้วนะแต่ว่า เอาแอดลงห้าสามไปตัวนึง นะครับ ห้าสามห้าหก อ่าถ้าห้ามานะครับเอาห้าหกเจ็ดตามนี้ นะครับ ก็เรียบร้อย ให้ f c แคปกัน นะครับให้ f c แคปกัน สามสองหนึ่ง จักรเพชรใบเขียวครับ อ้าวด้านหน้า สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายใน f c ที่เข้ามาชมช่อง YouTube @หงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ f c คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม